สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็จะถ่ายคลิปให้ดู สังสรรค์เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ คนนั่งกินยกอยู่
มีแต่คน
มาก็ได้นั่งกันกงโกะอะเนาะจ้ะ ลุกได้บ่
ลุกได้บ่เอาไอ้ลุกไปละ
ไม่
อันเพิ่นเป็นบางหันนะบ่
สวัสดีครับ
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไส เฮ็ดงานกรุงเทพเขาเฮ็ดงานอยู่ไส
กรุงเทพ
โอ้เขาเฮ็ดอยู่กรุงเทพพุ่นมา
มากะทั้งอสมทั้งผู้ใหญ่บ้าน
เขา
ตรวจ
บ่แล้วเขามาแต่พื้นที่ไหน เขามาแต่พื้นที่ไหน
เปิดหน้านะเปิดหน้านะเปิดหน้าหน่อยครับ
แม่เขาทำงานน่ะเขาอยู่สมุทรสาครอยู่บ่
ไอ้เราเข้ากล้องแล้ว
แล้วจะเอาขับกล้อง
เดี๋ยวไปถ่ายพวกข้างนอกครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดู บรรยากาศ
ยินบอกให้เขาใส่แมสเด้อเดี๋ยวเขาสิว่าบ้านนอกบ่จักป้องกันโควิด
ครับครับ เอาคุณเจมา บรรยากาศ มาดูบรรยากาศ
เดี๋ยวก็ไปครับ
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศงาน อย่าใกล้เลยมันเต็มหน้าเต็ม ครับอบต
บอยจะเลือกให้สักหน่อย เพราะว่าหนาจังเลย
โอ้อ่ะ หมดเศษแค่นี้แหละ หมดแค่นี้แหละนี่
<laughs>
ทำงานอยู่ทำงานอยู่นี่คือทำงาน ก็นี่หมายถึงทำงาน
โอ้โหจะเกินไปมากมายอะไร เราก็เก็บตังค์
เออกระยา มาดูอันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ บรรยากาศ
ใช่สวัสดิการเนี่ย ของการปกครองขายนี่ครับ เออเขาอยู่
นี่ครับดูบรรยากาศครับ
ปืนเขาเอิ้นปืนสวัสดิการหมู่ก็นี่ผมหมู่
สวัสดีครับ
ขอไปป.3
นี่ครับบรรยากาศงานนะครับ เดี๋ยวไปดูครอบครัวครอบครัว
หนาวนะครับ บอกว่าหนาวด้วย แล้วก็โดดเขายูทูบอีกเลย
ทักทายหน่อยครับ ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
ทักทายหน่อยครับ ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ซอย
ดารานะครับ นี่มีแต่ดารา
ดาราเกาหลีเนี่ย
ดาราฮอลลีวูด
นะหล่อด้วย
อ่ะ ปิด ปิด <laughs> ปิดให้ไหม เดี๋ยวมาดูสิ พอแล้ว พอแล้ว กี่นาที 3 นาที
รายงานมาบอก
นี่หลาน อันนี้หลานชายนะครับ ลูกชายผู้ที่จากไปนะครับ นั่น ไม่หนาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ มาดูบรรยากาศนะข้างนอก
มีไมค์บ่สัมภาษณ์
มีครับ มี สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อย
เข้านี่คือไผตัวอย่างเราบ่ได้จื่อเลย
เปิดหน้าด้วยครับ เปิดหน้าด้วย จะให้ปิด เอาปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิป ให้ปิดคลิป ไหนสัมภาษณ์ เดี๋ยวแป๊บนึง
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์หน่อย
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
นักข่าวบ่ครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เจ้าชื่อหยังครับ เจ้าสัมภาษณ์คน คนสัมภาษณ์เจ้า
ตกลงใครสัมภาษณ์ ใครเป็นคนสัมภาษณ์ อ่ะ ปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
ครับ
ผาซาน ชาแนล
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามครับ ครับ
ผาซาน ชาแนล
กินได้ไหม
เป้บอกดิป้า
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
มันเวียน
คลิปหน้าค่อยดู จะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ